สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ อยู่กับตั้มทีวีนะครับ เหมือนเดิมนะครับ อ่าคิดถึงคิดถึงนะครับผมไม่ได้มาลงคลิปหลายวันนะครับผมวันนี้นะครับ ก็จริงๆก็ไม่ได้ว่างนะครับผมก็คือมีงาน ซ่อมนะครับตลอดแต่ผมก็อ่าไม่ได้ทำคลิปลงนะครับผมแต่ว่ามี คันหนึ่งนะครับ ที่น่าจะทำคลิปเก็บไว้นะครับ เพื่อที่จะให้เพื่อนๆนะครับได้ชมนะครับ ได้รู้เออว่ามันเป็นยังไงนะครับผมว่าแต่คันนี้ผมก็แก้มา ตั้งแต่เมื่อวานแล้วผม ก็คือตอนนี้ก็รู้แล้วนะครับ ต้นเหตุก็คือว่ามันเกิดจากอะไรนะครับผม ตอนแรกนะครับผม ก็คือมันไม่ติดนะครับผมรถคันนี้มันไม่ติดนะครับ ผมก็ล้างคาบูนะครับล้างคาบู ทุกอย่างนะครับ เป่ากงเป่ากองเช็คตาม step แรกทุกอย่างเลยครับผม แล้วก็ดูหัวเทียนนะครับเขาใส่หัวเทียนแบบเกลียวสั้นมานะครับผม ปกติรุ่น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า จะเป็นเกลียวยาว ผมก็เลยเปลี่ยนเป็นเกลียวยาวให้นะครับผม แล้วก็สตาร์ทนะครับ ก็สตาร์ทติดนะครับผม สตาร์ทติดนะครับ แต่ว่าขี่ไม่ได้ครับผม ขี่ไม่ได้ สตาร์ท เดินเบาธรรมดาติด ติดธรรมดาติดนะครับผม แต่ว่าขี่ไม่ได้นะครับ เข้าเกียร์ไปปุ๊บขี่ไม่ได้เลย เร่งไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็ก่อนหน้านี้นะครับ รถคันนี้ก็เกิดอาการจามนะครับ จามหนักมากครับ ไม่รู้เป็นหวัดหรือเปล่านะครับผม <laughs> ไม่ใช่นะครับผมล้อเล่นนะครับ ก็จามนะครับ สาเหตุก็ ผมก็น่าผมก็คิดน่าจะเป็นระบบไฟนะครับผม ก็คือผมก็คิดว่าเป็นระบบไฟตอนแรกนะ ผมสันนิษฐานนะครับผม ก็คือรู้สึกว่าไฟมันจ่ายมาที่หัวเทียนนะครับ ไม่สม่ำเสมอนะครับผม ไม่เสถียรไม่สม่ำเสมอ บางทีก็หาย บางทีก็มา บางทีก็หาย บางทีก็มานะครับ ก็ไม่แน่ใจเนาะ หัวเทียนก็ใหม่แล้ว อะไรก็ใหม่แล้ว เช็คดูไฟนะครับผม ก็ไล่เช็คดูไฟนะ วันนี้ผมก็เลยเช็คดูไฟนะครับ <coughs> ก็ ไฟมันไม่ออกครับผม <laughs> ผมก็งงนะครับผม ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่คอยนะครับผม ไล่มาหัวเทียนนะครับ ก็ไม่ออกนะครับผม โอ้ยไล่มาไอ้ตรงกล่องไฟก็ไม่ออกครับผมก็ถอดตรงไอ้ตรงมัดไฟเนี่ย ที่เป็นไฟสตาร์ทนะ ก็จะถอดเช็คดูนะครับ ปรากฏว่ามีไฟ อ้าว มันเป็นอะไรวะเนี่ยนะครับ ก็สงสัยผมสงสัยพัชเชอร์นะครับผม สงสัยพัชเชอร์ตั้งแต่แรกเลยแหละ แต่ผมดูแล้วสภาพมันก็โอเค น่าจะ น่าจะใช้ได้จะดีนะผม สรุปก็ก็เช็คไฟไม่ไม่ได้ ทีนี้วันนี้นะครับผม ก่อนที่ผมจะไปซื้อของใหม่นะผม ผมก็พอดี ผมมีอยู่นะผม ก็เลยเอามาใส่ดูนะผม เป็นของร้อยสิบนะผม มีไฟนะครับผม ไฟแรงด้วยครับผม โอ้ พอใส่พอเปลี่ยนพัชเชอร์เสร็จนะผม แล้วก็ผมก็สตาร์ทดูนะครับ มีไฟครับ ไฟแรงนะครับผม เดี๋ยวผมจะสตาร์ทให้ดูนะครับ ก็คือพัชเชอร์บางคนไม่รู้จักนะครับ คืออะไรนี่นะครับ เป็นตัวนี้นะครับผมพัชเชอร์นะครับผม ตัวที่มันอยู่ กับจานไฟนะครับ ตัวนี้มันเป็นตัวจ่ายไฟไปกระตุ้นกล่อง เนี่ยครับ กล่องเขาเรียกกล่องอะไรกล่องไฟเนาะง่ายๆเออกล่องไฟนะครับผมแล้วก็ ไปเขาเรียกอะไร ไปกระตุ้นคอย นะครับเพื่อที่จะให้จ่ายไฟจุดระเบิดสม่ำเสมอนะครับผมตัวนี้แหละนะครับเป็นตัวคุมนะครับผม ตัวนี้จะไปกระตุ้น นี่อีกทีแล้วก็ไปกระตุ้นคอยด้วยนะครับก็ประมาณนี้ที่ผมรู้นะครับผม <laughs> ถ้ามากกว่านั้นก็เม้นมาบอกด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดูไฟนะครับผมผมเช็คไฟนะครับ ไฟที่มันออกมาจากอ่า <coughs> ไฟ ออกจากอันนี้เนาะ เช็ค จะเป็นสี ที่แรกที่แรกยังยังไม่ได้เปลี่ยนพัชเชอร์ไฟมันจะไม่ออกจากกล่องไฟเลยนะผมคือมันออกมาจากมัดไฟข้างล่างมัดไฟนะแต่ว่ามันออกจากกล่องไฟทีนี้ผมก็เปลี่ยนพัชเชอร์ไปนะครับผม พอเปลี่ยนไปปุ๊บเดี๋ยวผมเสียบสายแป๊บหนึ่งครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะ สตาร์ทเช็คไฟให้ดูนะครับผมว่า ไฟมันมายังไงนะครับก็เอาสาย หาสายสั้นๆมาเนาะจิ้มปกติสายนี้ก็ได้เนี่ย แต่ผมขี้เกียจถอดนะครับผมเอาสายนี้มาจิ้มเอาสายอ่าเหลืองดำนี่แหละนะครับ ก็มาจิ้มตรงใกล้ๆคอยนะผมเปิดกุญแจนะผม จิ้มตรงใกล้ๆคอยนะครับแล้วก็สตาร์ทนะผม เห็นเปล่าไม่รู้เนี่ยเดี๋ยว เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยเห็นไหม แบบแห้งครับผม ไฟแบบแรงเลยนะผม ก็คือไฟแบบแรงนะครับผม ตอนนี้ก็น่าจะโอเคแล้วผมก็น่าจะขี่ได้นะครับผม <laughs> โอ้ยนะครับ เพราะว่าผมซ่อมรถมาก็เยอะนะครับผมก็เพิ่งมาเจอเหตุการณ์นี้เห็นเห็นแต่เขาลือกันนะครับ ผมก็มาเจอกับตัวเองนะครับผม ก็มันก็ดูเผินๆมันก็สภาพดีนะผมแต่ว่ามันเสียแล้วนะครับแต่ว่ามันเสียแล้วนะครับมันเสียแล้วนะครับ ก็คือใครไม่รู้จักก็นี่นะครับพัชเชอร์นะครับผม เป็นอีกหนึ่งหัวใจเลยนะก็ได้ว่านะครับเป็นอีกหนึ่งหัวใจเลยครับ ตัวนี้นะครับไฟตัวนี้ ไฟตัวมัดไฟตัวสตาร์ทเนี่ยเวลาสตาร์ทนั้นจะมีไฟจ่ายขึ้นมาเนาะ ก็มีไฟนะครับผมก็งงนะ ก็เลยมาเช็คดูตัวนี้นะครับพอดีผมมีอยู่นะครับผมก็เลยเอาใส่นะครับของร้อยสิบ ปรากฏว่ามีไฟนะครับผม เดี๋ยว
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ